WBS หรือ Work Breakdown Structure คืออะไร มาลองหาคำตอบกันดูนะคะ Work Breakdown Structure นะคะ เป็นส่วนประกอบหนึ่งของเวลาที่เรากำลังจะทำ project อะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งเวลาที่เรากำลังจะทำ project อะไรบางอย่างเนี่ย จริงๆแล้วในการวางแผนงานเนี่ย จะมีอยู่ สาม เรื่องที่เราควรจะต้อง concern หรือว่าควรจะต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ อย่างแรกเลยก็คือบริหารงานนะคะ อย่างที่สองก็คือบริหารเวลา กับอย่างที่สามนะคะ ก็คือบริหารความคืบหน้านะคะ พอเรารู้แล้วนะคะว่าจะต้องมีการบริหารงาน บริหารเวลา แล้วก็บริหารความคืบหน้าเนี่ย เจ้าตัว Work Breakdown Structure เนี่ยก็คือขั้นตอนแรกเลยก็คือการหาให้เจอว่าเรามีงานอะไรบ้าง มาลองดูนะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไร ในขั้นตอนแรกนะคะของการทำ Work Breakdown Structure นะคะ ตอบให้ได้นะว่าเรากำลังทำงานอะไรอยู่นะคะ อะไรคือวัตถุประสงค์ของงานนี้นะคะ แล้วเราจะต้องส่งต่องานนี้ให้กับใคร หรือเราจะต้องทำงานนี้ต่อจากใครด้วยนะคะ อย่างแรกนี้จะทำให้คุณได้เห็นภาพก่อนนะว่าคุณกำลังจะทำงานอะไรค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะเริ่มแบ่งย่อยตัวงานออกมาอีกนะคะ เพื่อเป็นลักษณะงานชิ้นย่อยนะคะ เราจะใช้เป็นตัว tree mapping นะคะ ก็คือการแตกย่อยงานออกมาให้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนโดยใช้ตัว tree chart ตัวเนี้ยนะคะ ที่จะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมใหญ่แยกเป็นภาพย่อยเสร็จแล้วนะคะ จะทำให้เราเห็นขอบเขตงานที่เราจะต้องทำนะคะ แล้วรู้ด้วยว่าเรามีความสามารถในการทำขอบเขตงานทั้งหมดเนี้ยในตัวคนเดียวได้หรือเปล่า หรือว่าเราต้องการผู้เชี่ยวชาญในเรื่องไหนมาช่วยเหลือในแต่ละงานแยกย่อยได้นะคะ ซึ่งข้อดีในการทำ Work Breakdown Structure นะคะ ก็มีอยู่ สาม อย่างนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็คือจะทำให้เราเห็นภาพรวมของ project ทั้งหมด แล้วรู้ว่าเรามีความสามารถในการจัดการงานย่อยแต่ละอย่างเนี่ยได้คนเดียวจริงหรือไม่นะคะ หรือเราต้องการผู้เชี่ยวชาญอะไรมาจัดการในแต่ละส่วนงานบ้างหรือเปล่า ข้อที่สองนะคะ จะทำให้เราเห็นต้นทุนที่เกิดขึ้นด้วยในแต่ละงานที่เราแยกย่อยไปนะคะ การที่เราเห็นเนื้องานย่อยแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายย่อยได้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นงานเลยค่ะ ข้อดีข้อที่สามนะคะ ก็คือจะทำให้เราควบคุมเวลาได้ดียิ่งขึ้นด้วย ยิ่งถ้าเราแยกย่อยได้เยอะเท่าไหร่นะคะ จะทำให้เห็นเลยนะคะ ว่าแต่ละทาสงานเนี่ยต้องการเวลาแบบไหน งานย่อยต่างๆเหล่านั้นอาจจะมาทำพร้อมกันก็ได้ จะยิ่งทำให้เราเนี่ยควบคุมเวลาให้อยู่ในไทม์ไลน์หรืออาจจะสั้นกว่าที่เราวางแผนไว้ตอนแรกด้วยนะคะ รู้จัก Work Breakdown Structure แล้ว ต่อไปนี้เวลาจะเริ่มทำงานอะไร ลองเริ่มจากการเบรกเป็นชิ้นย่อยๆแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณควบคุมทั้งเวลา ค่าใช้จ่าย แล้วก็เนื้องานได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Creative Talk กันได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆมีประโยชน์แบบนี้ส่งตรงถึงมือคุณค่ะ